ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับ Tae Official นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Axolotl จำนวนมากนะครับผม ก็วันนี้นะผม ก็วันนี้เป้าหมายของเราก็ทุกคนน่าจะเห็นกันในปกคลิปอยู่แล้วนะ วันนี้เราก็จะไป ตะลุย Nether กันนะครับ เราจะไปสร้างประตู Nether แล้วก็ไปที่ Nether กันนะครับผม ส่วนถ้ามีใครอยากรู้ว่าทำไม Axolotl มันเยอะขนาดนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าฟาร์มที่ผมทำนะมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับผม แต่ว่าช่วงที่ผม กำลังปั๊ม Axolotl อยู่เนี่ยไฟล์มันก็เลยไฟล์ไฟล์มันก็เสียนะครับทำให้ผมไม่ได้อัดช่วงที่ ช่วงที่ผมปั๊ม Axolotl อยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าข่าวดีนั่นเองนะครับผมข่าวดีนะครับอยู่ไหนกันนะ ผมนะครับเจอเจ้า สีที่บอกว่าหายากที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ก็คือโอ้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก โอเค ก็นั่นก็คือเจ้าบลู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 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เอ่อมันก็เป็นสีที่หายากที่สุดแล้วนะครับ เจ้าบลูนะครับเอ่อ อันไอแอ็กซ์ลอตเนี่ยจะมีอยู่ห้าสีนะถ้าผมจำไม่ผิด จะมีสีชมพูนะครับ สีเหลือง สีชมพู สีเหลือง สีน้ำตาลนะครับ อ่า สีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีที่หายากสุดก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่ง อ่า สีน้ำเงินเนี่ยมีโอกาสหนึ่งใน หนึ่งพันสองร้อย ที่จะเกิดนะครับ สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ แต่ที่ผม อ่า จากที่ผมอ่านมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ที่เขาปล่อยออกมาได้ไม่นานที่บอกว่ามีบั๊กค่อนข้างเยอะบางส่วนนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยจะสามารถหาได้ ก็ต่อเมื่อเกิด เอ้ย เกิดจากการผสมพันธุ์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้จากฟาร์มที่ เอ่อ ใช้ปั๊มนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เป้าหมายของวันนี้เราก็คือทำประตู Nether ใช่ไหมก่อนอื่นเราก็หาตำแหน่งทำเลที่ตั้งดีๆก่อนนะครับ อ่า ผมก็จะมาทำประตู Nether ตรงนี้เลยนะครับผม อ่าฮะ โอเค ผมขอขอขุดร่องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ แปะน้ำไว้ด้วย โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค เราก็จะไปเอาลาวาจากที่ไหนนั่นเหรอ ที่ที่เราจะไปเอาลาวาก็คือใต้เหมืองนั่นแหละนะครับ ก็ขอลงไปสักครู่นะครับ เราจะได้ไปเอา obsidian มาทำประตู Nether กันนะครับผม เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน โอ้ใช่ผมลืมไปจะเอา obsidian ขึ้นมาได้ยังไง ถ้าไม่เอาที่ขุดเพชรไปใช่ไหมล่ะ โอ้สุดยอดไปเลย ผมลืมได้ไง ขอไปเอาที่ขุดเพชรแป๊บหนึ่ง แล้วเจอกันที่ใต้ดินครับทุกคน ไปเลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับ ก็เอ่อมีคนแนะนำให้ผมเอ่อใส่ texture pack นะ ผมก็ใส่ texture pack มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น texture pack เอ่อ texture pack ของ Faithful หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ ที่เขาปล่อยออกมานะครับ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงคลิปเก่านะครับ ก็ช่างมาเถอะนะครับ ก็เราก็มาเอาลาวากันเลยดีกว่าครับผม แล้วผมจะทำที่ขุดเพชรมาทำไม <laughs> เอาจริงๆก็ความจริงผมไม่จำเป็นต้องใช้ที่ขุดเพชรก็ได้นะ เพราะยังไงผมก็ขึ้นไปทำข้างบนอยู่แล้วนะ เออ เอ๊ะหรือผมจะทำข้างล่างดี เออผมทำข้างล่างดีกว่านะครับ ผมขุดจากข้างล่างดีกว่านะครับ โอเค เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ อูเรสโตน อู้เยี่ยมเลย อู้อู้อู้ดีดีดี โอเคนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเอาน้ำจากข้างบนมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาราดนะครับ ทำให้เป็น obsidian แล้วผมก็จะได้ขุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเลยดีกว่านะครับ ก็ตัดไปเลยดีกว่านะผม โอเคนะ ผมก็ไปเอาน้ำมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวราดกันเลยดีกว่าครับผม อู้รู้สึกข้างบนตรงนี้น่าจะเป็น biome อ่า ป่าชายเลนมั้ง เดี๋ยวนะนี่ผมไม่มีไฟแช็กเลยเหรอ โอ้ให้ตายเถอะ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ผมจะขุดไปเลยแล้วกันนะครับ ขุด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  อ่า เราต้องใช้ทั้งหมดสิบบล็อกนะครับ โอเคทุกคนเราก็ได้อ่าลาวาครบ เอ่อไม่ใช่ลาวาเราก็ได้ obsidian ครบสิบก้อนแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ผมคาดว่าตอนนี้น่าจะเป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็ระหว่างที่เดินขึ้นไปผมจะอธิบายนะครับว่า เอ่อ Aquarium Axolotl นอกจากจะสวยงามแล้วมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ก็ ก็เลยบอกไว้ก่อนนะว่าไอไอ Aquarium Axolotl ที่ผมเอามาทำในคลิปเนี่ย คือมันก็ยังไม่เป็น อะไรเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นอควาเรียมที่สวยที่สุดนะ เพราะว่าในอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอ่อ เป็น map เอ่อ ของช่องนะครับ map สำหรับทำคลิปนะครับ ส่วน map จริงๆที่ผมเล่นเนี่ย เอ่อ ผมก็เล่นไปไกลแล้วนะ ก็ผมก็ได้ทำลองทำฟาร์ม Axolotl อยู่ ก็ ก็ผมว่าผมทำสวยกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นก็ตอนนี้มันยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะ มันก็ยังไม่มีทรัพยากรมากเท่าไหร่นะ เพราะนั้นก็ ก็ยังเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็ขอรีบวิ่งเข้าไปนอนในบ้านก่อนแล้วกันนะครับ แวบ ปั๊บ นอนไปเลย โอเคครับทุกคน โอเค เราก็จะได้ยินเสียงซอมบี้ถูกไฟไหม้ไหม อ่า ใช่ แถวนี้มีตัวอะไรไหม อู้ มีสลามตรงนั้นด้วย น่าสนใจ แต่ผมว่ากว่าเราจะเดินไปถึงก็น่าจะ despawn ไปแล้ว เพราะฉะนั้นช่างมันนะครับ เรามาทำภารกิจของเรากันดีกว่านะครับ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือทำประตูไป Nether นั่นเองนะครับ ก็เริ่มต่อกันเลยดีกว่านะผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าห้าต่อเสร็จด้วยความว่องไว โอเค ผมขอ หยิบเทียนสักครู่หนึ่งผมมีไหมเนี่ย โอ้ อ่า รู้สึกว่าเทียนเราจะหมดแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ ทำใหม่ได้ครับผม มา โอเค เก็บ เก็บไปก่อนให้หมดเลยนะครับ เราจะไม่ใช้นะครับ ถังน้ำก็น่าจะไม่ใช้นะครับ อ่า เรือ อ่า ไม่รู้นะครับ พวกนี้เก็บไปนะครับ ย้ำเตือนว่าอาจมีเหตุสลดได้นะครับ <laughs> จากการที่เข้าไปในนี้นะ เห็นสังเกตได้ว่าปลาเยอะมากนะครับ เอ่อ ประโยชน์ของการทำอควาเรียมอย่างก็คือนอกจากสวยงามเนี่ย ก็สามารถปั๊มอาหารได้ด้วยนะครับ ก็ เราจะเข้าไปในเทอร์แล้วนะครับ ก็ ลืมหยิบไฟแช็กครับ <laughs> ไฟแช็กมีใช่ไหม เรามีไฟแช็กไหม ไม่มีนะครับ ทำใหม่สิครับ รออะไร ปั๊บปั๊บ อ่าฮะ จุดมันเลย โอเค โอเคทุกคน Loading Terrain อู้ เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย Nether Waste ใช่ไหม อู้ โอเค โอเค มี piglin ตรงนั้น รู้สึกว่าจะมีแก๊สด้วยนะครับ แถวนี้ ไม่มีลาวาตกบนหัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยแถวนี้มี piglin อยู่ เรายังไม่ปลอดภัยนะ เพราะนั้นก็ ขอขุด เอ่อ Nether Quartz ไปก่อนแล้วกันนะครับ Nether Quartz Nether Quartz Nether Quartz จำเป็นต่อการทำฟาร์มของเรานะครับ เพราะนั้นก็ควรจะขุดเป็นอย่างแรกๆหลังจากเข้ามาเลยนะครับ เอ่อ ผมก็อุดตัวเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะแอบขุดทองนะครับ ไม่ให้ piglin เห็นนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ มันเห็นแน่เลย เออยังไม่เห็นนะครับ ก็ <coughs> ทำเนียนเป็นขุด Nether Quartz ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็รู้สึกว่าแถวนี้จะค่อนข้างมีทรัพยากรเหลือเฟือนะครับ โอ้ มี Warp Forest ข้างๆด้วย โอเคไปเลย มีอุโมงค์เล็กๆตรงนี้ อืม ถือว่าดี ถือว่าดีครับผม โอเค ภารกิจแรกเราเสร็จแล้วนะครับ ก็คือมาเยือน Nether นั่นเองนะครับผม อ่า เรากลับไปที่ Overworld ก่อนดีกว่านะครับ ก็เราได้ Nether Quartz มา เก้า ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ทองอีกนิดหน่อยนะครับ จำนวนหนึ่ง ทองนี่น่าจะได้สัก สองก้อน โอเค โอเคนะทุกคน เราก็ได้ทองมา สองก้อนนะครับ แล้วก็ Nether Quartz อีก เก้า ชิ้นนะครับ สิ่งที่ผมจะทำคืออะไรงั้นเหรอ สิ่งที่ผมจะทำเป็น อ่า ฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า อ่า เราจะทำกันในคลิปนี้เลยดีไหม ดีนะครับ จะได้ไม่เปลือง อ่า เวลาท่านผู้ชมนะครับ ก็สิ่งที่เราจะใช้ก็มีนี่นี่นี่ครับผม นี่ แล้วก็นี่นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ observer นะครับ observer และอย่างที่สองที่เราจะทำนะครับ เราจะทำมาสักสามอันแล้วกันนะครับ ก็คือ piston นะครับ อ่า แล้วก็กระจกหมดแล้วนะ เพราะนั้นเราก็เอาทำเพิ่มนะครับ โอเค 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 ขอเผา เผาเพิ่มเติมก่อน อ่า เดี๋ยวนะ โอเค แค่นี้แหละนะครับ อ่า สิ่งที่เราจะทำก็คือฟาร์ม sugar cane นั่นเองนะครับ ฟาร์ม sugar cane ก็เดี๋ยวผมขอเก็บของที่ไม่ใช้ก่อนแล้วกันนะผม อ่าฮะ โอเค ฟาร์ม sugar cane ก็นะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือถังน้ำ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้หยิบมานะครับ ถังน้ำ โอเค ถังน้ำนะครับ อ่า อย่างที่สองที่เราต้องการก็คือ sugar cane นะครับ โอเคแล้วเราก็จะไม่ปลูกเป็น เราก็จะไม่ปลูกเป็น อ่า เขาเรียกไง เป็นแนวนะครับ เหมือน อ่า ปกติที่เราปลูกนะครับ เราก็จะมาทำเป็นฟาร์มนะครับ ซึ่งฟาร์มนั้นผมจะให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เพราะมันก็อยู่ใกล้ๆกับโซนที่เราอยู่เป็นประจำนะ เพราะฉะนั้นเรา มันก็จะได้ทำงานได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยผมก็ขอลา อ่า ทำโครงสร้างก่อนนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ปั๊บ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 มานี่เราจะเอาความสูงสักประมาณสามบล็อกแล้วกันนะครับ สามบล็อกก่อนอื่นก็ขุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่าฮะ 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 อู้ใช่ มีอีกหลายอย่างเลยที่เราต้องการนะครับ ก็ขอทวนความจำนิดนึงนะครับ อ่า เรามี observer เรามี piston แล้ว อ่า เราขาด hopper นะครับผม เอ่อ เราอาจจะต้องการ เอา hopper อันหนึ่งแล้วกันนะครับ hopper อันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำกล่องทั้งหมดสามกล่อง เรามีกล่องเพิ่มเติมไหมไม่มีนะครับ เอ่อ ทำ hopper ก่อนนะครับ เออ เราทำกล่องสามกล่องนะครับ แล้วก็เหล็กน่าจะไม่พอมา โอ้ พอนะครับ ก็เหล็กเกือบหมดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องไปขุดเหล็กเบื้องหลังเพิ่มเติมนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เอ่อ ของครบไหม เหมือนจะครบนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ แปะน้ำข้างในนะครับ แปะน้ำข้างในเสร็จแล้ว เราก็ขอขโมยดินตรงนี้หน่อยนะครับ โอเค ก็อยู่ในขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขุดดินตรงนี้นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ มีน้ำหล่อเลี้ยงข้างในนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะโตได้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ขอขุดตรงนี้ออกนิดหนึ่งนะครับ เออ นั่นแหละนะครับ โอเค อ่า เราเอาหินมาอุดตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เราขอแปะข้างหลังนะครับ เพื่อเป็นทางขึ้นนะครับ โอเค อ่า เมื่อมันโตขึ้นมานะครับ มาถึงตรงบริเวณ observer ของเรานะครับ มันก็จะ อ่า observer ก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้า redstone ออกมานะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ผมไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรมากนะครับ โอเค ความจริงผมควรทำ hopper ไว้ข้างล่างนะ แต่ว่าคือวงจรมันจะลำบากไง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ต้นเกมนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยากมากๆนะครับ เพราะนั้นก็แบบนี้ไปก่อนนะครับ เราก็ติด เออเราก็ติด dispenser ก่อน ไม่ใช่ dispenser hop เอ้ย piston นะครับ โอเค ปั๊บ โอเค ติด piston เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอา observer มาแปะข้างบนตรงนี้ แล้วเราก็เอาหินมาแปะตรงตรงนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอา redstone มาแปะตรงนี้ อยู่ไหนนี่ ไม่ใช่ตรงนั้น เอ่อ มองไม่เห็น <laughs> โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ skill การปากกล้วยย่ำแย่นะ โอเค ก็น่าจะได้ละมั้งนะครับ โอเคเลย มั้ง <laughs> มั้งนะครับ เอ ไม่สิ อ๋อ โอเค เอาเป็นว่าเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะขยับไว้ข้างล่างนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตแก้แบบนิดนึงนะครับ นิดนึง อ่า เออ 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 โอเค piston piston อยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค เออ ไม่ต้องทำสูงก็ได้นะจริงๆ จะทำ ไม่ต้องทำให้มันเวอร์วังอลังการนะครับ ทำแค่นิดเดียวก็พอ นะครับ ไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ เพราะมันเปลืองนะครับ โอเค ดูดีนะครับ ดูดี ก่อนอื่นก็ไปขโมยน้ำก่อนนะครับ โอเค ขโมยน้ำมาเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นทางไหลของน้ำนะครับ เอ่อ เอานี่มากั้นด้วยนะครับ นี่มากั้น เอาไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องกั้นนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด เอ่อ เก็บของนะครับ ซึ่ง ซึ่ง อ่า ขอขุดลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า มันต้องขุดลงไปสักสองบล็อกใช่ไหม ใช่แหละนะครับ อ่า เราจะเอากล่องมาวางตรง เอ่อ อ่า ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เสร็จแล้ว hopper ก็ต่อสายตรงเข้าตรงนี้นะครับ อ่า ดินมาอุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาดินมาอุด อุดตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ อ่า ระบบจัดเก็บ <laughs> เราได้ที่เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อุดคืนให้สู่ เอ้ย ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ โอเค โอเค ดูดีนะครับ โอ้ กำลังจะมืดอีกแล้วเหรอ <laughs> ไวจังเลย ก็ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นลง ขอเปลี่ยนให้เป็นหินนั้นจะได้ดูดีนะครับ โอเค ดูดีนะครับ ลงมาถึงปุ๊บก็สามารถดูของได้เลยนะครับ ก็มืดอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องไปนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว โอ้ ทรายน่าจะ โอ้ เข้าบ้านสิประตูนี่เข้ายากจริงๆเลยนะ โอเค กระจกเสร็จแล้ว ขอนอนก่อนนะผม อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะไป อ่า ทำให้มันเสร็จสมบูรณ์กันนะครับ โอเค กินปลาจะได้ฉลาดฉลาดนะครับ โอเค อ่า ปลาเราหมดไม่เป็นไรนะ เพราะเรามีแคมป์ไฟนะครับ ซึ่งแคมป์ไฟสามารถเผาอาหารได้แบบไม่มีจำกัดนะครับ โอเค แล้วก็ทำที่อุดตรงนี้ให้เรียบร้อย ความจริงเราไม่ต้องใส่น้ำข้างในนั่นก็ได้นะ เพราะว่า <laughs> ความจริงแล้ว ยังไงน้ำมันก็ออกมาอยู่แล้วนะครับ ความจริงน้ำมันก็ไหลผ่านอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ครับ ผมไม่จำสลับกับไอ้ระบบอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ช่างเถอะครับ ผม ผมหลงหลงลืมลืมนะครับ อู้กระจกจะพอไหมนะ อู้อู้อู้ เหลืออันเดียว โอ้ น่าจะโอเคแล้วมั้งนะครับ อุ้ยหินหมด อ่าหินหมดได้ยังไงเนี่ย โอเคนะ ขอขโมยหินตรงนี้นิด เออโอ้ ใช่ มันใช้อุดอยู่ ผมขอไปเอาหินในบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เอาหินมาเยอะๆหน่อย อุ้ย มือรั่นนะ มือรั่น โอเคนะ เราขอเอาขึ้นมาอุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค น่าจะ อุ้ย น่าจะโอเคแล้วนะครับ เอ่อ โอเคนะครับ เอ่อ เอ่อ ก็ออกมาดูดีพอสมควรนะครับ ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับฟาร์ม อ่า ต้นอ้อยนะครับ ฟาร์มต้นอ้อยในวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวอนาคต อ่า เดี๋ยวไม่ใช่อนาคต เดี๋ยวตอนหน้านะครับ เราก็จะไป อ่า บุก Nether ต่อนะครับ เพื่อจะหาทรัพยากรเพิ่มนะครับ แล้วก็ตามหา Nether Fortress ด้วยนะครับ อ่า แล้วก่อนอื่นก่อนจะปิดคลิปไปในวันนี้ก็ขอไปขโมย Axolotl ที่อยู่ในน้ำนี่ก่อนนะครับ สีชมพู โอ้ มีสองตัวด้วย โอ้ มีถังเดียวไม่ได้ <laughs> เอา เอาอีกตัวไม่ได้นะครับ ก็ ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ไปปล่อย Axolotl กันก่อนนะครับ แล้วดูซิว่าตอนจบซีรีส์ของเราเนี่ย เราจะมี Axolotl เยอะแค่ไหนนะครับ ใน อ่า ตอนจบของทุกๆตอนนะครับ เราก็จะมาปั๊ม Axolotl หนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนจบซีรีส์แล้วเราจะมี Axolotl เยอะขนาดไหนนะครับ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย